เอาละครับ กราบสวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบเกมกีฬาในการตกปลานะครับ วันนี้เราก็มี เวลาวันหยุดหนึ่งวันนะครับ เราก็ได้เข้ามาตกปลาที่เขื่อนแม่กวงหมายของ ไต่ดงนะครับ วันนี้เป็นการมาแบบไปกลับนะครับ แค่หนึ่งวัน มีเวลาหนึ่งวันนะครับ วันนี้เราก็จะมารอลุ้นกัน เหยื่อก็ได้ลงไปเป็น เหยื่อที่สองนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็มาเช็คระดงระดับเช็ค พื้นว่าข้างล่างเป็นหญ้าหรือว่าเป็นยังไงดูนะครับ วันนี้ก็ เห็นไต่บอกว่ามีสัตว์ใหญ่นะครับ ก็เลยเล่น สาย ใหญ่ขอชุดหนักๆหน่อย วันนี้เผื่อโดนสัตว์ใหญ่ครับ ไป ติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีช็อต มีช็อตเด็ดสวยๆ หรือว่ามีปลาให้ดูกันหรือเปล่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เวลาบ่าย สถานการณ์ น่าเป็นห่วงมากครับ ตอนนี้ เนื่องจากเงียบ ทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ ยังไม่มีตัวเลยครับ ยังไม่มีปลาเข้ามา กินเหยื่อของเราเลย ปลาตัวเล็กก็ยังไม่มีครับแม้แต่ไอ้พวกปลาหมอก็ ยังยังไม่เจอเลยครับวันนี้ ยังไงเราก็ น่าจะได้ไปลุ้นกันช่วงเย็นๆนะครับ ก็มาแล้วครับลงสู้ให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันช่วงเย็นต่อครับผม Let's go สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอ
ตึกเก็บของอยู่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ก็ทริปนี้ก็เป็นทริปที่ไม่ได้ตัวนะครับทริปนี้ก็
ตึกเก็บของอยู่
เงียบเงียบทั้งวันเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การตกปลาก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของการตกปลา ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆของผมนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนกันอีก ครับผม นี่ครับบรรยากาศเขื่อนแม่กวงณเวลานี้ บรรยากาศดีมากครับเหมาะแก่การพักผ่อนตกปลา อันนี้เป็นหมายใหม่อยู่นะครับ ใครเข้ามาก็น่าจะมีลุ้นอยู่